ฮักหวานทำเองได้.. อร่อยด้วย คลิปนี้เราจะมาทำนมสตอเบอรี่ สำหรับวัตถุดิบที่เราจะใช้ก็จะมีเนื้อสตรอเบอรี่ 400 กรัม อันนี้เราก็ซื้อมาจากแมคโคร มันจะเป็นสตรอเบอรี่แช่แข็ง เราก็เอาออกมาจากตู้เย็นเพื่อละลายน้ำแข็ง ก็จะได้เป็นลูกสตรอเบอรี่ แล้วก็มีน้ำแบบนี้ครับ น้ำตาลทราย 200 กรัม เราก็มาเริ่มทำกันเลย ก็ใส่เนื้อสตรอเบอรี่ลงไปเคี่ยวด้วยไฟอ่อนครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป คนให้น้ำตาลทรายละลายจนหมดครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนลูกสตรอเบอรี่มีความนิ่ม จากนั้นก็บี้ให้ลูกสตรอเบอรี่เนี่ยเละครับ อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึง หรือถ้าหากใครมีเครื่องปั่นก็สามารถใช้เครื่องปั่นได้นะครับ ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ แล้วก็บี้บี้จนเนื้อสตรอเบอรี่แตกเป็นชิ้นเล็กๆครับ ก็พักทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งให้มันเซ็ตตัว เราก็ได้ซอสสตรอเบอรี่แล้วครับ ตัวซอสสตรอเบอรี่เนี่ยก็จะมีรสหวาน แล้วก็อมเปรี้ยวนิดๆครับ แล้วก็ใส่นมรสจืด จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว นมสตรอเบอรี่ของเรา ส่วนซอสสตรอเบอรี่ที่เหลือก็เอามาใส่ในกล่อง ปิดฝา แล้วก็นำไปแช่ไว้ในตู้เย็น ก็จะเก็บได้ประมาณสัก 5-7 วันครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับเมนูอร่อย ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ